รถมือ 2 มาให้ดูสภาพสีก่อนจะตัดสินใจทำฟิล์มใสกันรอยหรือเคลือบเซรามิกนะครับ บางทีเนี่ยเครื่องวัดความหนาสีตัวนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไปนะครับ เบนซ์คันนี้นะครับลูกค้าก็ติดต่อกับผมมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ว่าจะไปซื้อรถมือ 2 แล้วก็จะมาติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับ ทีนี้ผมก็หลายคันแล้วแหละที่ซื้อรถมือ 2 มาแล้วมาให้ผมเช็คสภาพสีให้ก่อนนะครับ ปกติเนี่ยผมก็จะประเมินจากสายตาก่อนว่าตัวหัวแลกเกอร์เนี่ยดูแล้วน่าจะใช่สีเดิมหรือไม่ แล้วก็เอาตัวเนี้ยเป็นเครื่องวัดในการประกอบนะครับ ว่าสภาพแลกเกอร์ที่เราดูเนี่ยตรงกับความหนาที่เราเชื่อได้ว่ามันจะเป็นแลกเกอร์เดิมจริง ๆ หรือไม่นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้เครื่องนี้เครื่องวัดความหนาสีนะครับ เอามาวัดเลยแล้วเพื่อจะดูว่าตัวเลขเนี่ยมันน่าจะเป็นสีเดิมหรือไม่ ก่อนอื่นเราต้องเท้าความกันก่อนนะครับว่าโครงสร้างของสีรถมันมีชั้นอะไรบ้างแล้วต้องวัดตัวเลขเท่าไหร่ก่อนนะฮะนี่เป็นปูพื้นฐานกันก่อนนะครับ ก็คือเราจะวัดจากโลหะก็คือชิ้นแก้มข้างฝากระโปรงขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะก็เป็นชิ้นโลหะนะครับสีรองพื้นสีจริงแล้วก็แลกเกอร์นะครับและที่เราใช้เครื่องนี้วัดกันนะครับ เพื่อจะดูตัวเลขนะครับ ซึ่งตัวเลขที่เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นสีเดิมโรงงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดูกันอยู่ประมาณสัก 90 ถึงประมาณ 140 ไมครอนนะครับที่จะดูแล้วเหมือนว่าเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ถ้าหนากว่านี้ 200 กว่า 300 กว่าก็พอจะเดาได้หรือเชื่อได้ว่าสีนั้นอาจจะถูกทำมาหรือโป๊มาอย่างนี้เป็นต้น เพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับ อย่างคันเนี้ย ตั้งใจมาติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันผมก็มาดูสภาพสี ผมเริ่มจากมองสภาพแลกเกอร์ แล้วดูแล้วเหมือนไม่ใช่เซรามิก clear coat ของเจ้าเบนซ์โดยทั่วไปหรือแลกเกอร์เบนซ์ทั่วไปนะครับ คือมันมีความเป็นคลื่นที่มันถี่ แล้วก็ใช้คำว่าหัวแลกเกอร์ไม่ได้ถ่างเหมือน รถเบนซ์ทั่วไป เราก็เลยสงสัยมาวัด ซึ่งวัดแล้วมันได้ผลมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆลองครับ ตัวเลขที่ผมบอกเมื่อกี้จำได้ไหมใช่ไหมครับ 90 ถึง 140 นะครับ จริงๆเบนซ์เราควรจะวัดได้อยู่ประมาณ 120 130 นะ แต่ว่าถ้าเอาตามทฤษฎีนั้นก็มองว่าอันนี้เหมือนจะเป็นสีเดิมโรงงานใช่ไหมครับเนี่ยฮะ ทุกชิ้นเลยนะฮะ152 อันนี้ก็ใกล้เคียงนะ แต่ผมอาจจะมือเคลื่อนเดี๋ยว นี่129 ก็ยังเป็นตัวเลขที่เราเชื่อได้ว่าเหมือนกันนะฮะ แต่ทีนี้ผมมาสะดุดตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้ฮะปุ๊บวัดเข้าไป 115ไหมอีกทีนะฮะ ปุ๊บ อีกทีฮะ111 ทีนี้ผมจะลองซูมให้ดูนะครับทำไมเราสงสัยว่ามันไม่ใช่แลกเกอร์ของเบนซ์นะฮะ ตัวหัวแลกเกอร์เขาครับ มันจะดูเป็นคลื่นสั้น เป็นผดเล็กๆอะครับ เป็นคลื่นเล็กๆ ปกติหัวแลกเกอร์ของเบนซ์จะไม่เป็นแบบนี้ฮะมันจะถ่างกว่านี้ ยกสูงและถ่างกว่านี้นะฮะ ซึ่งถ้าเราวัดได้ 110 120 อย่างนี้ แต่หัวแลกเกอร์เป็นแบบนี้ เดาได้เลยว่าไม่ใช่สีเดิมโรงงานหรือเซรามิก clear coat แน่นอนฮะ ซึ่งเมื่อเห็นดังนี้นะครับ เราก็พอเดาได้เลยครับคันนี้ไม่ใช่สีเดิมโรงงานแน่นอน แต่ทำไมตัวเลขเป็นแบบนี้ ก็เดาได้ 2 กรณีนะฮะ กรณีแรกก็คือว่าเปลี่ยนชิ้นใหม่เลย เนี่ยไล่เปลี่ยนชิ้นใหม่แล้วก็ทำสีใหม่แต่เป็นสีลักษณะอาจจะเป็น 1K แห้งเร็วนะฮะเพราะดูหัวแลกเกอร์น่าจะเป็นลักษณะนั้น หรือ ลอกสีเดิมออกทั้งหมด แล้วก็เกิดการพ่นใหม่ทั้งคันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแต่เดิมลูกค้าคันนี้ตั้งใจจะมาเลือกติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับ ผมก็มีข้อค้านแล้วทีนี้ว่าเอ๊ะมันจะจำเป็นหรือมันจะเหมาะหรือไม่ เพราะว่านะครับเราจะต้องมาประเมินจากมูลค่าของสีละนี่ประเด็นแรก ประเด็นที่2เนี่ยพอมันไม่ใช่สีเดิมโรงงาน เราก็ไม่มั่นใจว่าเมื่อติดฟิล์มไปในระยะยาวๆเวลาลอกออกเนี่ยจะเกิดความเสียหายต่อแลกเกอร์หรือไม่ เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจว่าตัวยึดเกาะระหว่างตัวสีเดิมกับตัวชิ้นงานเนี่ยเขาทำ mark ไว้ได้ดีหรือเปล่า เหมือนสีเดิมโรงงานหรือเปล่านะครับนั้นความเสี่ยงต่อมาก็คือเมื่อใช้ไประยะยาวๆเนี่ยเวลาลอกออกเนี่ยโอกาสที่ตรงสีชิ้นเนี้ยพวกเนี้ยเหล่าเนี้ยจะหลุดเนี่ย และหลายชิ้นเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยก็ตอบไม่ได้นะครับ มันหมายความว่ามันมีความเสี่ยงทุกชิ้นอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้เราก็เลยแนะนำลูกค้าเรานะครับว่า แบบนี้เราเลือกเคลือบเซรามิกเกรดดีๆดีกว่า เพราะมันมีอีกข้อมูลอีกชุดหนึ่งด้วยนะครับ คือลูกค้าคันนี้ใช้ในกรุงเทพเป็นหลักออกต่างจังหวัดน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลร้านนะครับ สามารถมา service บริการหลังการขายงานเคลือบเซรามิกของเราได้อย่างต่อเนื่อง มีเวลามาจอดให้เราอย่างเงี้ยนะครับ และเหตุผลที่ติดฟิล์มแนวปะทะไปก็ถ้าสมมุติว่าอนาคตเราลอก 2 ชิ้นนี้ สมมุติว่าสีไม่หลุดก็จบไป แต่ถ้าลอกมาแล้วเนี่ยมีโอกาสหลุดมาบางจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้เราเก็บสีเพราะว่าเราถือว่าถูกเก็บสีมาแล้ว เก็บซ้ำอีกครั้งไม่ถือว่าเสียหาย เพราะว่าไม่ได้เป็นการเสียแลกเกอร์เดิม แต่รอบคันถ้าเราไปติดทั้งคันอย่างนี้อาจจะมีความเสี่ยงในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นการเช็คสภาพสีก่อนมาตัดสินใจเคลือบเซรามิกติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเราก็จะประเมินภาพประมาณอย่างนี้นะครับงั้นเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อรถมือสองหรือ ซื้อรถมือสองมาแล้ว อยากจะมาบริการความสวยความงามหรือการปกป้องต่างๆเนี่ย เอามาให้เราดู เอามาให้เราประเมินสภาพสีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ครับ ทนฟังกันมาจนจบขนาดนี้แล้ว ฟังสาระอีกสักนิดนึงนะครับ จริงๆ เรามีโปรแกรมอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก4เกรด ฟิล์มใสกันรอยอีกเกือบ 10 ซีรีส์และพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียง ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีข้อดีเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในการบริการหลังการขายในที่เดียว เพราะขั้นตอนมันจะสอดคล้องกันตั้งแต่การล้างแบบเต็มระบบจนถึงการเคลือบซ้ำหรือเคลมชิ้นงานที่อาจจะเกิดปัญหาหลังจากการใช้งานไปแล้ว จะทำให้เพื่อนๆประหยัดเวลาและการเดินทางในอนาคต ซึ่งโปรแกรมทั้งหมดที่เราออกแบบมาเนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอน ตอนนี้เรามี 4 สาขาแล้วนะ ใกล้ที่ไหนไปใช้บริการที่นั่นเลย โทรมาปรึกษากันก่อนนะครับ